สวัสดีทุกท่านกันด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้อยู่กับเกม Pinjoy นั่นเองนะครับ เกมนี้มีคำเตือนด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังเล่นเกมนี้อยู่หรือแอปนี้อยู่นะครับ ติดตามการใช้งานอุปกรณ์เป็นการอนุญาตที่มีความอ่อนไหวสูง หากคุณให้สิทธิ์ข้อมูลส่วนตัวของคุณอาจรั่วไหลและทรัพย์สินของคุณอาจตกอยู่ในความเสี่ยงต่อไปนี้คือสิ่งแอปที่จะทำได้นะครับ ก็คือคำเตือนนั่นเองนะสำหรับใครที่ดาวน์โหลดเกมนี้มาก็คือวิเคราะห์ความชอบพฤติกรรมของคุณอนุญาต ให้แอปเรียนรู้ว่าคุณใช้แอปใดและบ่อยเพียงใด อ่านการตั้งค่าอุปกรณ์รวมถึงการให้บริการภาษาและการตั้งค่าอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนของมือถือของผมนั่นเองสำหรับใครที่กำลังจะเล่นนะครับ ก็รวมๆแล้วแอปนี้เป็นแอปอันตรายนั่นเองนะครับสำหรับที่เพื่อนๆกำลังเล่นอยู่นะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า จะเล่นต่อหรือพอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ ตัวเกมนะครับ ผมไม่มีแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากไปหาดาวน์โหลดแบกรับความเสี่ยงเอาเองนะครับ ก็ไปหาดูได้ใน Play Store นั่นเองเดี๋ยวมาดูตัวเกมกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง เรามาอัปเดตวันที่ 2 กันหน่อยนะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวนั่นเอง อาจจะจ่ายเพื่อนๆหรือไม่จ่ายก็ได้ ซึ่งเกมนี้นะครับเป็นเกมที่มือถือของผมแจ้งเตือนนั่นเอง ไม่รู้ว่าอันตรายจริงไหมอันนี้เราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับตัวเกมนะครับในวันที่ 2 หลังจากที่เราล็อกอินวันที่ 2 เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูนะทุกคนว่าความคืบหน้าเป็นยังไงกันบ้าง ซึ่งคลิปที่แล้วนะครับมีคนเมนบอกว่าผมถอนไปแล้วอยู่ที่ 2 บาทนะครับ เดี๋ยวจะมาถอนอยู่ที่ 156 58 ประมาณนี้นี่แหละ ไม่รู้จะได้จริงไหมนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้นะว่าจะได้จริงไหมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นวันที่2นะครับที่เราทำภารกิจนะครับ ตอนนี้ครบ ภารกิจที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะทุกคนอีกแค่ 2 ภารกิจเองนะ ไม่รู้จะได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับสำหรับการเล่นของเรามันคือหน้านี้ทุกคนนี่หน้านี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันหน่อย ซึ่งล่อตาล่อใจผมมากก็คือสามารถใช้นะครับสำหรับ ธนบัตรสีเขียวแลกออกมาได้เดี๋ยวมาลองแลกกันหน่อยนะทุกคนนี่สามารถแลกจากตรงนี้ได้ด้วยนะไม่รู้ว่าได้จริงไหมทุกคนกดคลิกแลกไป ต่อมานะครับก็จะเขียนบอกว่า ภารกิจ ที่ทำนะครับทำ6ภารกิจใดก็ได้เพื่อปลดล็อกการถอนอยู่ที่ 3.14 บาทนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันหน่อย ซึ่งการปลดล็อกของเรานะครับเดี๋ยวมาดูนะครับวิธีการปลดล็อกนะครับ มาเช็คดูที่ตรงนี้นะครับ ว่าเราถึงภารกิจเท่าไหร่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราถึงภารกิจที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะทุกคนภารกิจที่ 4ก่อนอื่นเราจะต้องกดคลิกรับภารกิจตรงนี้ก่อนครับ ภารกิจแรกที่เรารับไป บวกเพิ่มเรียบร้อยนะทุกคนบวกเพิ่มเรียบร้อยนะครับ เหลืออีก1ภารกิจนะครับเหลืออีก1ภารกิจนะครับทำภารกิจใดก็ได้อย่างน้อย ในออฟเอาตัวไหนดีทุกคน ตัวนี้ไหมเดี๋ยวทำภารกิจนี้ลองดูนะทำภารกิจนี้ลองดูนะ จะต้องติดตั้งไหมทุกคน น่าจะเป็นการติดตั้งตัวเกมหรือเปล่า เป็นการติดตั้งตัวเกมกดคลิกติดตั้งไปก่อนแล้วกันนะครับ มาดูนะว่าทำภารกิจนี้ ภารกิจของเรานี่จะสำเร็จไหมนะ ทำภารกิจใดก็ได้ 1 อย่างใน Offer นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งดาวน์โหลดมานั่นเองนะครับ มาดูว่าภารกิจของเราจะสำเร็จไหม ก่อนอื่นเรามาสุ่มสปินของเราที่ว่างกันหน่อยนะครับ เฮ้ยเหรียญได้มา200เหรียญคูณ2ดูคูณ2ไป ตอนนี้นะครับหลังจากที่เราดูวิดีโอไปนะครับเหรียญของเราบวกเพิ่มเป็น590เหรียญทุกคนเดี๋ยวมาดูการแลกรางวัลของเราหน่อยนะ ถ้าเกิดว่าเรากดแลกรางวัลล่ะจะเป็นไง ได้ไหมเอ้ยก็ยังแลกได้อยู่นะ แลกสำเร็จแล้วนะครับ แต่ยังไม่สามารถถอดออกมาได้นะ ไม่รู้ว่าจะได้จริงไหม อันนี้เราไม่รู้นะครับ อันนี้เราไม่รู้นะ ต่อมานะครับ เดี๋ยวมาดูที่ตัวที่เป็น offer กันหน่อยนะ ไหนล่ะ offer ที่เราได้ทำการดาวน์โหลดไปนะ กดคลิกเล่นเกมได้ไหม กดคลิกเล่นเกมได้นะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยตัวเกมเป็นไงบ้าง กดคลิกอนุญาตแจ้งเตือนไปก่อนนิดนึงนะ เรามาลองเล่นดูสิ ใช่ไหม อ๋อ มังกรไฟไหมเดี๋ยวมาดูสิ อ๋อ จะต้องยิงทุกคน มันจะยิงอัตโนมัตินะ เริ่มงงๆแล้วกับตัวเกมนี้ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าภารกิจของเรานี่จะสำเร็จไหม ความเสียหาย เอาเพิ่มความเสียหายแล้วกัน เฮ้ย น่าเล่นอยู่นะ เกมนี้น่าเล่นอยู่นะ ตอนนี้ภารกิจของเราน่าจะสำเร็จหรือเปล่าทุกคนเดี๋ยวมาดูสิ ภารกิจน่าจะถึงเลเวล 5 หรือเปล่า ยังไม่สำเร็จทุกคนยังไม่สำเร็จเล่นต่อ เล่นต่อเล่นต่อให้สำเร็จนะ หลังจากที่เราเล่นไปแบบงงๆนะทุกคนตอนนี้ผมเล่นเกมอื่นนะก็ทำภารกิจสำเร็จเรียบร้อยนะครับในภารกิจ offer นะถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะเดี๋ยวเรากดคลิกรับกันก่อนนะครับได้อยู่ที่1ธนบัตรสีเขียวนะต่อมานะครับเราจะมาเช็คที่ภารกิจของเรานะครับเราจะมาเช็คที่ภารกิจของเรานะทุกคน กดคลิกรับตอนนี้ผมทำครบ6ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะทุกคน6ภารกิจเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าเป็นไงบ้างนะทุกคนกดถอนเงินตอนนี้ได้ไหมอันนี้เราไม่รู้นะเดี๋ยวมาดูนะถอนเงินตอนนี้กดคลิกไปซิทุกคนอยู่ที่เท่าไหร่เดี๋ยว อยู่ที่ เท่าไหร่ครับทุกคนอยู่ที่ 3.14 บาทเฉพาะผู้ใช้ใหม่อาจจะมีตรงนี้อยู่นะเพื่อนๆอย่าลืมอ่านดีๆนะมันจะมีตรงนี้บอกอยู่นะเขาบอกว่าถึง 3.14 บาทนะครับถึงจะถอนได้นะครับเฉพาะผู้ใช้ใหม่1ครั้งเท่านั้นนะทุกคนเดี๋ยวก่อนอื่นเรากดครับตรงนี้ไปก่อนเพิ่มมูลค่าได้ไม่เป็นไรนะไม่ได้เพิ่มมูลค่านะต่อมานะครับ เรากดคลิกถอนดูซิทุกคนกดคลิกถอนดูซินะไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะ ใส่เบอร์ True Money Wallet เข้าไปนะครับใส่เบอร์ True Money Wallet เข้าไปแล้วก็ใส่ชื่อเราเข้าไปได้เลยนะ กดคลิกต่อไปทุกคน เดี๋ยวมาดูดิ เขาบอกว่าอะไรเนี่ยเขาบอกว่า 0.1 ดอลลาร์ในการสูงสุดใช้ได้ถึง สูงสุดได้ไหม จำนวนยอดที่ ได้ไหมเดี๋ยวมาดูซิทุกคนกดคลิกยืนยันการถอนนะตอนนี้ผมถอนออกมาแล้วทุกคนตอนนี้ถอนออกมาแล้วนะรอติดตามแล้วกันนะครับอันนี้ไม่รู้ว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับผมไม่รู้นะว่าจะได้จริงหรือเปล่าเพราะเกมนี้เป็นเกมทดลองก่อนเปิดตัวได้ บางทีอาจจะได้จริงหรือไม่สามารถถอนออกมาได้ก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาอัปเดตให้นะครับ รวมระยะเวลาจน การเล่นแล้วก็การถอนออกมาและเกมนี้เป็นเกมอันตรายด้วยนะทุกคนใครที่อยากเล่นแบกรับความเสี่ยงก็แบกรับความเสี่ยงเอาเองนะ เพียงแค่เราหยิบคลิปนี้มารีวิวเท่านั้นเกมนี้มารีวิวเท่านั้นว่ามันได้จริงไหมนะครับในคลิปนี้นะทุกคนรอติดตาม EP หน้านะครับส่วนคลิปนี้มาอัปเดตสำหรับการเล่นจนถึงการถอนใช้ระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ2วันนะทุกคนในการเล่นของเรานะเดี๋ยวมาดูแล้วกันนะครับว่าจะสามารถถอนได้จริงไหมเดี๋ยวผมมาอัปเดตใน EP หน้าให้เจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ